สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบชวนเพื่อนๆมาทำปังสังขยากินกันค่ะ สูตรคีโตค่ะ เป็นรูปแบบน่ารักน่ารักค่ะ เป็นแบบปังลูกชิ้น ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นปังรูปหัวหมีนะคะ มาลองทำกันดูค่ะ มาดูส่วนผสมของขนมปังกันนะคะ อย่างแรกค่ะ ไวทอลวีทกลูเตน 75 กรัม โอ๊ตไฟเบอร์ 20 กรัม แฟลกซีดสีทองป่น 25 กรัม แล้วตัวนี้แป้งอัลมอนด์ 25 กรัม น้ำตาลอิริทริทอล 1 ช้อนโต๊ะ หรือ 15 กรัมนะคะ แล้วก็เกลือ เศษ 1/4 ช้อนชา ยีสต์ 5 กรัม เนยละลาย 15 กรัมนะคะ ตัวนี้น้ำอุ่น 100 มิลลิลิตร และในถ้วยนะคะ เจี๊ยบจะใส่น้ำผึ้งไว้แล้ว ประมาณ 7 กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นไข่ไก่ ตัวนี้เป็นจัมโบ้นะคะ หนัก 67 กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ไข่เบอร์อื่นนะคะ ชั่งน้ำหนักดูขาดเท่าไหร่ให้เติมไปที่น้ำนะคะ เริ่มทำเลยค่ะ ตัวนี้ก็ผสมน้ำกับน้ำผึ้งนะคะ เข้ากันดีแล้ว เทยีสต์ลงไปเลยค่ะ พักไว้ค่ะ รอให้ยีสต์ขึ้นนะคะ รอให้ยีสต์ทำงานนะคะ ต่อไปไข่ค่ะ ตีเป็นไข่เจียวค่ะ รอไว้ก่อนค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ตัวแป้งโดนะคะ เจี๊ยบจะใช้มือเนี่ยค่ะ ในการนวดนะคะ ไม่ได้ลงที่เครื่องนะคะ นวดมือก็จะใช้เวลานานกว่าเครื่องนิดนึงนะคะ ตอนนี้ยีสต์เริ่มตื่นแล้วนะคะ จะเห็นว่าตัวฟองมันขึ้นเป็นฟองปุดๆ เห็นไหมคะ เจี๊ยบจะเทใส่ในส่วนผสมของแห้งเลยค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จะใช้ส้อมหรือใช้มือเลยก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันจนไม่มีเศษแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะผสมด้วยมือต่อนะคะ ส่วนผสมจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เจี๊ยบจะใส่เนยละลายลงไปค่ะ ผสมให้ตัวเนยนะคะ ซึมเข้าไปในตัวแป้งนะคะ ซึมหมดแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็น นวดตัวโดนะคะ ให้มีความเหนียวนะคะ คือเราจะนวด ด้วยวิธีฟาดนะคะ อย่างนี้ แล้วก็กด ฟาด กด นี่ เสียงอาจจะดังนิดนึงค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า โดเรานะคะ จะไม่ติดมือนะคะ นวด ค่ะ อันนี้ก็นวดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย จับดู มันนิ่ม แต่ว่าไม่เหนียวติดมือนะคะ ไม่ติดมือเลย ได้ส่วนผสมแล้ว เจี๊ยบก็จะตัดแบ่งเลยค่ะ ทำลูกละ 5 กรัมค่ะ ค่ะ เจี๊ยบแบ่ง เป็นก้อนละ 5 กรัมนะคะ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งนึง เดี๋ยวเจี๊ยบจะขึ้นรูปเป็นอย่างอื่นนะคะ นี่ค่ะ พันด้วยพลาสติกแรปแล้วแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ จากนั้นก็มาขึ้นรูปลูกชิ้นกันค่ะ เจี๊ยบก็ใช้ไม้คลึงนะคะ ไล่อากาศออกจาก ตัวขนมปังนะคะ ตัวแป้งโดเรา แล้วจับไป มารวบรวมกันแค่นี้ค่ะ เดี๋ยว ขึ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ ขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ เจี๊ยบจะปิดด้วยพลาสติกถนอมอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่ขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วนะคะ ค่ะ และอันนี้คือโดที่เจี๊ยบแช่เย็นไว้นะคะ แบ่งครึ่งแช่เย็นไว้ ตัวนี้นะคะ เจี๊ยบตั้งใจจะทำเป็น รูปหมีนะคะ แบ่งแป้งก่อนค่ะ เอาแค่10 กรัมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบ่งได้ประมาณ15นะคะ ที่เหลือนี่เดี๋ยวเจี๊ยบจะ ทำเป็นในส่วนของหู หูก็จะใช้ประมาณ ข้างละ1กรัมค่ะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ 1กรัมนี่ตัดยากมากเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยอยากจะกระดิก อันนี้คือ2กรัมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแยก หลังจากที่เราแบ่งแป้งแล้วนะคะ เจ๊ก็จะขึ้นรูปค่ะ จับแป้งมาคลึงค่ะ ไล่อากาศค่ะ เสร็จแล้วก็รวบๆปลายเข้าหากันค่ะ ให้เป็นก้อนกลม ก็วิธีขึ้นก็จะเหมือนกับ ลูกชิ้นนะคะ บีบตะเข็บให้ติดกันค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น ส่วนที่เล็กๆที่เจี๊ยบตัดเตรียมไว้นะคะ จะทำเป็นหูค่ะ มันจะ จับยากนิดนึงมันชิ้นเล็ก รวบ ให้เป็นก้อนกลมๆเล็กๆ ติดเป็นหูค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นชัดไหมคะ มันเล็ก แล้วก็พักไว้ในถาดค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้เสร็จแล้วมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ อันนี้ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ใช้พลาสติก ถนอมอาหารนะคะ คลุมไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ ปังลูกชิ้นนะคะ เราก็ พักมาได้ประมาณ 45 นาทีแล้วค่ะ จะเห็นว่ามันขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เจ๊เปิดวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ อยู่ที่ไฟ 175 ไฟบนล่างนะคะ เตาพร้อมแล้วค่ะ นำโดเข้าอบกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เจี๊ยบจะใช้ถาดบังไฟบนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ตัวลูกชิ้นเราหน้ามันดำนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเจี๊ยบจะนำตัว ขนมปังหมีนะคะ เข้าอบเลยค่ะ ใช้อุณหภูมิเท่ากันกับลูกชิ้นเลยนะคะ แต่ใช้เวลามากกว่านะคะ ตัวลูกชิ้นใช้เวลาอยู่ 15 นาทีนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะใช้เวลาสัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบเสร็จนะคะ ค่ะ หลังจากที่นำขนมปังออกมาแล้วนะคะ เจี๊ยบจะทาด้วยเนยค่ะ ให้หน้าขนมปังเรามันวาวนะคะ ทาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รอพักให้ลูกชิ้นเราเย็นสนิทนะคะ แล้วก็มาเสียบไม้กันค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำในส่วนของสังขยาใบเตยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมตัวนี้ค่ะ เป็นใบเตย ตัวนี้เจี๊ยบจะเอาไปปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็คั้นเอาเป็นน้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปั่นนะคะ ตัวนี้เป็นกะทินะคะ กะทิกล่อง หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นหัวกะทิที่เราซื้อจากตลาดก็ได้นะคะ 35 มิลลิลิตรค่ะ ไข่ไก่ 3 ฟอง ตัวนี้เป็นเบอร์ 0 นะคะ 3 ฟอง ในนี้นะคะจะมี ตัว Dairy Whipping Cream นะคะ 50 มิลลิลิตร บวกกับน้ำอีก 65 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เจี๊ยบเทรวมกันไว้แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นน้ำตาลหล่อฮ่องกล้วย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือ 15 กรัมนะคะ เกลือป่น 1 กรัม เริ่มทำเลยค่ะ อย่างแรกเจี๊ยบก็จะ เอาตัวใบเตยนะคะ เจี๊ยบชั่งน้ำหนักและตัวนี้อยู่ประมาณ 100 กรัมนะคะ เจี๊ยบก็จะ หั่น แล้วก็ใส่ในเครื่องปั่นค่ะ และเติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็มาคั้นเป็นน้ำ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น น้ำใบเตยนะคะ ที่เอาไปปั่นแล้วคั้นใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เริ่มทำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ไข่ไก่เจี๊ยบก็จะตอกลงในอ่างผสมเลยนะคะ เสร็จแล้วตีให้แตกนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเจี๊ยบจะใช้ตัวใบเตยนะคะ ขยำส่วนผสมนะคะ ถ้าเพื่อให้ตัว น้ำเรานะคะ หอมใบเตย แล้วก็ช่วยดับคาวไข่นะคะ ขยำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ นำไปกรองนะคะ เพื่อไม่ให้ใบ ของใบเตยลงไปในน้ำเรานะคะ ค่ะ หลังจากที่เราไปกรอง ส่วนผสมของสังขยานะคะ เจี๊ยบจะใช้วิธีตุ๋นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วเบาไฟค่ะ ใส่ผ้าขนหนูลงไป แล้วเรานี้ตั้งค่ะ ใช้ตะกร้อมือค่ะ ค่อยๆกวนไปนะคะ ค่ะในการกวนตัวสังขยานะคะ เจี๊ยบใช้ไฟแรงไปนะคะ ทำให้มันเป็นก้อนๆลิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะแก้ปัญหาโดยการเอาไปปั่นนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นส่วนผสมที่เจี๊ยบตุ๋นเมื่อกี้นะคะ และนำไปปั่นรอบแรกนะคะ ยังไม่ค่อยเนียนนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่เจี๊ยบเอาไปปั่นรอบ2นะคะ ก็จะได้เนื้อเนียนเด้งๆดึงๆแล้วค่ะ เนียนละเอียดดี เดี๋ยวรอพักให้เย็นอีกทีนึงนะคะ ถ้ามันยังไม่เนียนอีกเจี๊ยบก็จะเอาไปปั่นอีกค่ะค่ะ ตอนนี้ก็ขนมปังแล้วนะคะ เย็นตัวแล้วเจี๊ยบก็จะมาเสียบไม้นะคะ จะมีเป็นรุ่นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้ไม้เสียบ เป็นแบบมีใบพายข้างหลังนี้นะคะ ขนาด 5 นิ้วค่ะ ความยาว แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ รุ่นไม้เสียบอย่างนี้ 7 นิ้วค่ะ จะเสียบได้ประมาณ4อันค่ะ หรือเพื่อนๆจะเอาเป็น 3 อันเหมือนกันก็ได้นะคะ ด้ามยาวก็จะด้ามจับก็จะได้เหลือยาวขึ้นนะคะ มาลองเสียบดูค่ะ สมมติว่าเอา3ลูกนะคะประมาณนี้ค่ะ 3 ลูก ก็จะได้เป็นไม้ยาวๆอย่างนี้ กับแบบนี้ อย่างนี้ก็น่ารักดีค่ะ เสร็จแล้วมาจัดใส่กล่องกันค่ะ ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะคะ เจี๊ยบตักอยู่ถ้วยละ 100 กรัมค่ะ จัดใส่กล่องแบบแรกค่ะ เป็นหมีกลมค่ะ ก็จะได้ 6 ตัวต่อ 1 กล่อง ตัวนี้ลูกชิ้นค่ะ เสียบกล่องละ 3 ไม้ค่ะ ส่วนตัวเนื้อสังขยานะคะ มันข้นมากนะคะ ให้เพื่อนๆเติมวิปนะคะ ลงไปนะคะ จะได้เป็นเนื้อเนียนกว่านี้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าเจี๊ยบชวนทำไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ